โอ้โหอย่างนี้กูสึกปั๊มยาแน่เลย
มียาเยอะกูมียาอันเดียว เฮ้ยมันปลาไอ้ภูมันปลา โอ้ยไม่ใช่
มันปลาตรงไหนวะเฮ้ยชั้นบนเรามีเปล่าวะ
เออใช่ไงใช่ไงมันอยู่ชั้นบน คนละตีกันคนละตีกัน เฮ้ยสวยไอ้เอาไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายอีกเหรอ ไอ้ตัวที่มึงยิงน็อกอะ
มีตัวน็อกไฟเว้ย
ข้างบนมันมีอยู่เว้ย
ปล่อยมัน
แต่มันลงไม่
ขบวน
อยู่ชั้นสองชั้นสาม
<laughs> เหี้ย
ข้างบนมันปั๊มแข่งเว้ยกูว่านะ
ไอ้ที่มัน ปั๊มด้วยอะมา
ผมกูอยากได้แบนเดดมึงเอ้ยกูอยากได้ยามึงโอ้โหมันชักกระสุนวะไอ้เหี้ยข้างบนหัวกูน่ะไอ้เหี้ยอยู่ชั้นเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่ชั้นเนี้ย
ไอ้มา
Marked a location.
แต่นี้
พวกเราไม่รอด
พวกเราไม่รอด
เหี้ยถามจริงพวกมึงจะไม่นิ่งจริงเหรอ
ไม่
เปิดไมค์คุยไหมเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะลงกันมาวะ
เปิดไมค์คุยไหมเฮ้ยมึง โอ้พี่ ครับ ไป
ภูมิปิดภูมิปิด ภูมิปิด กูเฟียวตรงนั้นเว้ย
ตรงนั้นเว้ย
Marked a location.
ไปแล้ว
อุ้ยใคร
เกี่ยว
smoke smoke smoke
ดูเลยนะบอก
ไม่รู้มึงดูมึงต้องดูในตึกเลยกูดูนอกอีก
วินบอกจริงเลยวิน
โดนเจมพ่อมึงอะ
เหี้ย
<laughs>
อ๋ออ๋อไอ้ตึกหลังกูตึกหลังกูมันปา smoke เหมือนมันจะหนีมั้ง มันต้องโดดลงมาไอ้เหี้ยไม่งั้นมันเล่นไม่ได้
เฮ้ยหลังกำแพงมีหนึ่งป่าวะกูเห็นเหมือนกับมีด้ามอะไรอะ อ๋อไม่ใช่บั๊กอะไรเนี่ย
ข้างนอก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  เราอยู่ในวง
ใช่ มันจะวงบีบ
เราอยู่ในวง เราอยู่ในวง
วงบีบแบบบีบสุดๆอะ
เราอยู่ในวง
เฮ้ย
เออมันต้องมีสุดๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่ามึงไม่น่าแล้วล่ะ เฮ้ยใช่เหรอ
เออกูอยู่ในวง
ไม่น่าพวกมึงโดนวงบีบสุดๆนี่วงสุดท้ายแล้วนี่ไงกูว่าแล้วไง <laughs> พวกมึงต้องปั๊มยาแล้ว
ภูมิปั๊มยาภูมิปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ปั๊มยา
ปั๊มยาปั๊มยาไอ้ภูมิกูบอกปั๊มยา
ปั๊มยา
ไป
ได้ชนะ
<laughs> อ้าวเฮียชนะเฉย
ไอ้เหี้ยชนะเฉยไอ้สัสชนะเฉยไอ้เหี้ยปั๊มยาชนะ
เพราะมันไม่มียา
ไอ้เหี้ยปั๊มยาชนะไอ้ภูมิไอ้ภูมิ ไอ้เหี้ย ไปเต้นภูมิออกมาเต้นภูมิออกมาเต้นภูมิออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น
เฮ้ย ไอ้เฮีย
ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น
ไอ้เฮียเอ้ยเขาโชคดีจังวะ
ออกมาเต้นเอาออกไอ้เหี้ยออกมาเต้นออกมาไอ้เหี้ยกูดีใจอ่ะกูไม่เคยปั๊มยาชนะเลยไอ้เหี้ยตื่นทั้งบ้านกูพูดเลยสัตว์เมื่อกี้ ไอ้ภูมิยิงรถภูมิ ขับรถเล่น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 บีบแต่บีบแต่ โอ้โคตรเหี้ยโคตรดีใจอ่ะส่วนการเล่นได้เหี้ย600เหี้ย